เอฟ ซี นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้จะเป็นอ่าอ่าคลิปนกกวักสตาฟนะครับผมนะ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะทุกคนเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับชาวทางช่องของค่ายบังอีนะครับผม โอเคนะฮะนี่จะเป็นนกกวักสตาฟนะครับ เป็นนกกวักสตาฟเนื้อนะครับผม เป็นขนแท้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะขนแท้แน่นอน เป็นขนแท้นะครับผม สวยนะครับสวยนะ แล้วก็ของมีพร้อมส่งนะฮะมีเก็บเงินปลายทางโอนได้เก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับอ่าตอนนี้ของมีก็ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับนะก็ใครที่สั่งก่อนก็จะส่งไปก่อนนะครับผมนะก็หมดตัวนี้ชุดนี้ก็ต้องรอชุดใหม่มาใหม่นะครับ ต้องรอแห้งชุดใหม่นะครับผมนะใครที่อยากได้ชุดนี้ก็ให้โทรมาแล้วกันนะครับผมนะมีพร้อมชุดเสียงลำโพงด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีชุดต่อชุดเสียงลำโพงนะฮะใครที่ยังไม่มีชุดต่อเสียงลำโพงก็จะมีนะมีแบ่งด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เฉพาะตัวนกกวักสตาฟก็รับเฉพาะตัวนกนะครับนะตัวสวยๆนะครับผม มีพร้อมส่งนะครับ มีพร้อมส่งนะนกกวักนะนกกวักนะโอเคนะครับวันนี้ผมฝากด้วยนะครับผมกดไลค์ติดตามด้วยนะครับผมนะมีอะไรจะสอบถามให้โทรมาแล้วกันนะครับ เบอร์ผมใต้คลิปเลยนะครับคุณลูกค้าทุกคนนะครับโอเค วันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับ สวัสดีครับ